สวัสดีครับ แฟนๆสอ Sai Rung ทุกท่านนะครับผมสอ Sai Rung อปสครับ <laughs> เดี๋ยวสิอันนี้พระเอกในงาน <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวตัวนี้นะครับ คือเจ้าดื้อ <laughs> เราจะมาพูดถึงนิวคาสเซิล นะครับ นิวคาสเซิลนั้น ก่อนที่เราจะเลี้ยงไก่นะครับเราต้องมีวัคซีน หยอดวัคซีนก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาเลี้ยงนะครับ คือเราหยอดตั้งแต่เล็กๆคือดีที่สุดนะครับ หยอดเล็กๆแล้วก็เอามาโตมา3 เดือน4 เดือนแล้วก็มาฉีดวัคซีนนะครับ6 เดือนฉีด1 ครั้งนะครับ6 เดือนฉีด1 ครั้ง แล้วนิวคาสเซิลนั้นนะครับ ช่วงที่ของผมเป็นนั้นมากับสายลมสายฝนห่าใหญ่มากครับ เปิดประตูไปนี่ล้มระนาวเลยนะครับ3 สุ่ม 4 สุ่มนะครับเต็มเลยนะฮะ7 ตัว 8 ตัวต่อ1สุ่ม ผมนี่แทบร้องเลยนะครับ แต่ผมก็หาตัวยานะครับไวโคเต็ป เอามา กรอกนะครับแต่ไม่ให้กินนะฮะให้กรอกนะครับให้ อย่าให้กินน้ำนะครับอย่าให้กินน้ำอย่าให้กินข้าวนะครับ คือเราใส่ยาตัวนี้เข้าไปนะฮะกรอกให้ถึงเหนียงเลยนะครับ กรอกให้ถึงเหนียง ประมาณ3 วันนะครับ3 วันถึง4 วัน ก็จะเห็นผลนะครับ นิวคาสเซิลนะครับ ก่อนที่เขาจะเป็นเนี่ย บางตัว เราไม่เคยเห็นนะครับตอนเช้าหมอบ ระเนระนาดเลยหัวตกคอตกนะครับ แล้วน้ำลายเขาจะยืดจะเหนียวตานี่จะลอยนะครับตาเขาจะลอยมากเลย คอตก นะครับคอตก แล้วน้ำลายจะเหนียวนะครับ เราเอา ขนไก่ปั่นคอออกนะครับปั่นคอออก แล้วเราก็กรอกยาตัวนี้นะครับกรอกยาตัวนี้ให้เต็มเหนียงเช้าเย็นนะครับ กรอกเลยเช้าเย็นถึงจะคอตกสลบสลายแล้ว เราก็กรอกเลยให้เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ3 วันถึง4 วันนะครับก็จะหายนะครับ ก็เริ่มจะกินข้าวได้แล้วนะครับ อันนี้ผมมา แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นิวคาสเซิลหรือโรคห่าของเรานะครับ เราป้องกันได้เรารักษาได้นะครับ โรคขี้เขียวขี้ขาวเราก็ใช้ยาตัวนี้เลยครับนะครับ ใช้ยาตัวนี้ก็หายนะครับ ไวโคเต็ปนะครับ ใช้ยาตัวนี้ก็หายไวโคเต็ปนะครับ ตัวนี้ขาอ่อนนะครับ ผม จะมาพูดถึง เรื่อง นิวคาสเซิลนะครับโรคนิวคาสเซิล หรือโรคห่าไก่ของเรานั้น คือบอกตรงๆว่าถ้าเป็นแล้วนี่เราจะ แยกจับ ออกไปต่างหากนะครับอย่าให้มารวมกับตัวที่มันยังไม่เป็นนะครับ ถ้าอยู่รวมกัน มีร้อยหมดร้อยครับ นะครับตายหมด อยู่ประมาณ3วันก็ตายหมดแล้ว5วันนะครับเต็มที่5วันตายหมดครับ บางตัวนะครับที่เป็นหนักๆเลย วันเดียวก็ตายนะครับ โรคนิวคาสเซิลทุกซุ้มทุกฟาร์มไม่อยากเจอเลยนะครับคือป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทำ วัคซีนนะครับวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ วัคซีนนิวคาสเซิลนะครับวัคซีนนิวคาสเซิล เราใช้ตัวยาตัวนี้นะครับ นิวคาสเซิลนะครับป้องกันนะครับป้องกันไว้ก่อน นะครับ เราป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับอันนี้นิวคาสเซิลโรคนิวคาสเซิลนะครับเราใช้ยาวัคซีนตัวนี้นะฮะ ยาวัคซีนตัวนี้นะครับ ผม ไม่ได้ซื้อนะครับผมไปเอาที่ กรมปศุสัตว์นะครับ ไปขอกรมปศุสัตว์ ที่ ใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ เขาก็จะให้มานะครับ แล้วก็มีการลงชื่ออะไร ว่ามีไก่กี่ตัวข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ อันนี้ผมจะมาทำนะครับ วัคซีน คือฉีดนะครับ ฉีด1 cc นะครับวัคซีน นะครับฉีด1 cc พอนะครับ เอาแค่1 cc พอนะครับ เราจะแทงตรงที่หน้าอกนะครับเราจะแทงตรงที่หน้าอก โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ เจ็บเนาะ เก่งจะตายนี่ ยอเขาหน่อยนะครับ วัคซีนนะครับผมจะบอกการฉีดวัคซีน เราไม่ต้องไปฉีดตอนกลางวันนะครับให้ฉีด ตอนกลางคืนนะครับฉีดตอนกลางคืนดีที่สุดนะครับเพราะอากาศมันเย็น นะครับผมไม่แนะนำให้ฉีดกลางวันนะครับอันนี้ผมเอามาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาสาธิตเพื่อนๆได้ชมกัน เราป้องกันไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ไก่5 เดือนนะครับฉีดได้แล้วนะครับ4 เดือน5 เดือนนะครับ เราจะฉีดช่วงนี้เราจะฉีด4 เดือนหรือ5 เดือนครั้งนะครับปกติแล้วนะครับ6 เดือนครั้งนะครับ ผมเอามาฉีดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะตัวนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย <laughs> เข้ากล้องนะที่ให้พี่น้องได้ชมเลย <laughs> นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สอ Sai Rung ด้วยนะครับอันนี้ การที่เราเตรียมการไว้ก่อนนะครับก่อนที่โรคระบาดหรือโรคนิวคาสเซิลโรคห่านะครับจะมาติดตามในซุ้มของเรานะครับ เราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ดีที่สุดนะครับอย่าให้เกิดเลยนะครับทุกซุ้มทุกฟาร์ม ไม่อยากให้เจอเลยนะครับ เพื่อนที่ กำลังเลี้ยงนะครับ สนใจเลี้ยงนะครับให้ทำวัคซีนป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับก่อนที่โรค นิวคาสเซิลโรคห่าจะมาเยือนในซุ้มของท่านนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ ผมเคยเจอประสบการณ์มาแล้วนะครับ โอ้น้ำตาแทบไหลเลยนะครับโรคนิวคาสเซิลอันตรายจริงๆแล้วใช้การไม่ได้ด้วยนะครับ ใช้การได้ก็น้อยมากนะครับน้อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ที่ทำ ขี้กากทาไป3 ครั้งนะครับหาย เขา หายดีแล้วนะครับ อันนี้ก๋อยครับนะครับพ่อเขาปานบุรีนะครับ ใหญ่จะใหญ่ไปถึงไหน <laughs> ไก่4 เดือนกว่านะครับไก่4 เดือน5 เดือนนะครับ4 เดือนกว่ายังไม่5 เดือนดีด้วยซ้ำนะครับ ใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับในการติดตามรับชม การทำวัคซีน นิวคาสเซิลนะครับ แก้โรคห่าโรคอหิวานะครับ โรคติดเชื้อฉับพลันนะครับในกระแสเลือด เราก็ทำวัคซีนป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับเราทำป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่มันจะมาเยือนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมสอ Sai Rung มานะครับ ขอบพระคุณมากครับ